สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 นะคะ วันนี้นะคะแอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ เรามาดูนะคะว่ามีเจ้าไหนที่แอดนำมาฝากกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของเลขปลดหนี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าสลับใช่ไหมคะเข้า 612 ตัวบนตรงๆนะคะ แต่ว่าให้มาเป็นแนวทางล่างเนาะสำหรับงวดนี้นะคะก็ให้มางวดวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ 3 ตัวบนนะคะก็จะมี 582 แล้วก็ 586 นะคะ อย่าลืมตัดซื้อ 2 ตัวด้วยนะคะ แล้วก็ 2 ตัวล่างนะคะก็จะมี 51 52 แล้วก็ 53 เนาะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้เจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะ เลขปลดหนี้นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดสายฟ้านะคะ หรือว่าคุณณรงค์เดชช่วยนานะคะ คนเดียวกันเนาะ เจ้านี้นะคะสำหรับคู่ที่แล้วนะ ไม่เข้าทั้งแนวทางที่เป็นเลขเด่นเลข 2 ตัว 3 ตัวนะคะ แต่ว่าแอดก็ยังแบ่งปันในงวดนี้นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นเท่านั้นนะคะ บนเด่นอยู่ที่ 6 แล้วก็ล่างเด่นอยู่ที่ 9 นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ก็ให้วิ่งบน 6 แล้วก็ให้วิ่งล่าง 9 นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของหวยไทยนะคะ เจ้านี้นะคะต้องบอกว่าแอนนำเสนอบ่อยมากนะคะสำหรับคนที่แล้วนะคะ ก็เข้าใช่ไหมเข้าตัวกลับนะคะ 6 4 4 6 2 ตัวล่างเนาะสำหรับงวดนี้นะคะได้มานะคะ ล่างตรงๆให้หน่วยล่าง 5 กับ 6 นะคะ แล้วให้2ตัวมาคือ 0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 นะคะ 5 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 เนาะ5 6 7 6 8 6 9 6 แล้วก็ 6 6 นะคะ ให้เน้นอยู่ที่ 1 5 3 5 8 5 9 5 0 6 4 6 แล้วก็ 76 นะคะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะสำหรับในทางของหวยไทยเนาะ เรามาต่อกันที่แนวทางของเลขลับเฉพาะกองสลากนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้นะคะก็เข้า 462 ตัวล่างตรงๆใช่ไหมคะ สำหรับงวดนี้นะคะได้มานะคะ1ธันวาคมนี้นะคะ เห็นชัดกันไหม ก็จะมี 2 5 2 8 7 1 7 5 9 0 แล้วก็ 94 เนาะ2 5 2 8 7 1 7 5 9 0 แล้วก็ 94 นะคะ เป็นแนวทาง 2 ตัวบนล่างนะคะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ เลขลับเฉพาะกองสลากนะ เรามาต่อกันที่แนวทางของ หนุ่มนาฟ้าประทานนะคะ เจ้านี้ให้มาเป็นแนวทางล่างนะคะก็จะมี 0 5 0 6 1 5 2 5 1 6 2 6 1 7 2 7 1 2 1 3 56 แล้วก็ 66 เนาะ ลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะหนุ่มนาฟ้าประทานนะแนวทางชุดล่างนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแม่หนิงนะคะซึ่งเป็นแนวทางล่างนะคะใครนะคะที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะก็ให้วิ่งรูด2กับ7นะคะให้2ตัวมาคือ2 4 2 6 7 5แล้วก็76นะ2 4 2 6 7 5แล้วก็76นะคะระวังนะคะระวัง6กลับหัวเป็น9ด้วยนะคะระวังด้วยนะ ต่อกันที่แนวทางของคุณกุ้งกรอบนะคะใช่ไหมคะ ใช่คุณกุ้งกรอบไหมให้มานะคะเป็นแนวทาง บนตรง เน้นอยู่ที่54 52 27 42แล้วก็24นะ เน้นบนตรงๆอยู่ที่54 52 27 42แล้วก็24นะคะแล้วก็ให้แนวทางบนตรงรองมานะคะก็จะมี6 4 6 2 8 7 9 7 7 2 8 2 1 4แล้วก็17นะคะบนกลับอยู่ที่69 61 86แล้วก็81นะคะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะแนวทางของกุ้งกรอบนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของเม็ดเดียวนะคะเจ้านี้ให้มาเป็นแนวทาง3ตัวแล้วก็2ตัวนะก็จะมี307 07 70 30แล้วก็03นะคะเพิ่มเติมคือ37นะคะเพิ่มเติมเนาะ เป็น เลขตรงกับเลขฝันของแอดด้วยแต่ว่าแอดฝันได้703นะคะแต่ว่างวดนี้จะมาไหมเรามาลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางเลขฝันเนาะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดตรังนะคะเจ้านี้นะคะงวดนี้นะคะธันวาคมนี้นะ1ธันวาคมนี้นะคะก็ให้มา สำหรับใครนะคะที่ชอบวิ่งนะคะก็ให้วิ่งล่าง8เนาะแล้วให้2ตัวมาคือ18กับ68นะคะ18กับ68ระวัง6กลับหัวนะคะระวังด้วยนะ ต่อกันที่แนวทางของคุณเปเล่นะคะเจ้านี้นะคะแอดได้มาทั้งหมด2ฉบับนะคะซึ่งเป็นแนวทางสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่เนาะ สูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะคะเรามาดูที่สูตรเก่ากันก่อนนะคะ2ตัว3ตัวนะคะ2ตัวก็จะมี02 03 08 52 53แล้วก็58นะคะส่วน3ตัวนะคะก็จะมี302 203 208 352 5 253 258 802 503 508 852 053แล้วก็058นะคะให้ดับล่างด้วยนะคะให้ดับล่าง0ด้วยสำหรับงวดนี้นะคะ ดูดีนะคะว่าแนวทาง3ตัวนะคะก็จะสลับไปสลับมาเนาะดูดีนะคะไม่เยอะห่างนะแต่ว่าแค่สลับไปสลับมานะคะสำหรับแนวทางที่เป็นสูตรเก่าของคุณเปเล่นะคะแล้วก็สูตรใหม่นะคะสูตรใหม่นี่ค่ะฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่นะคะก็ให้มานะ 2ตัวนะคะก็จะมี01 07 09 16 17 แล้วก็ 19 นะคะ ส่วน 3 ตัวนะก็จะมี 901 907 709 016 917 019 910 970 790 061 971 แล้วก็ 091 นะคะ เจ้านี้นะคะสำหรับ 3 ตัวนะคะ ก็สลับไปสลับมานะ อาจจะไม่เยอะหางแต่ว่าแค่เขาสลับไปสลับมาสลับที่กันนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมสูตรเก่าหรือว่าสูตรใหม่จะเข้าเรามาลุ้นกันนะคะสำหรับทางของคุณเปเล่นะ เรามาต่อกันที่แนวทางของเจ้ามือสะดุ้งนะคะ มีใครตามอยู่ไหมคะเจ้านี้แอดนำมาฝากนะ ให้มานะคะเป็นแนวทางบนแล้วก็แนวทางล่างนะคะ แนวทางบนเด่นอยู่ที่0นะคะ ให้2ตัว3ตัวมานะคะ ก็จะมี05 07 แล้วก็407นะคะ ส่วนแนวทางล่างนะเด่นอยู่ที่2นะคะ ให้2ตัวมาคือ12กับ62เนาะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะ เจ้ามือสะดุ้งนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางแอดวันชัยนะคะ เจ้านี้ต้องบอกว่าแอดนำเสนอไปแล้วประมาณ1ฉบับไหม1ฉบับนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทาง10หน่วยล่างนะคะฉบับนี้เป็นแนวทาง10หน่วยล่างนะคะ ก็จะมี2ตัวนะ ก็จะมี85 86 25 แล้วก็26เนาะ85 86 25 แล้วก็26นะคะใช่ไหม หลัก10ก็จะมี8กับ2นะคะ แล้วก็หลักหน่วยก็จะมี5กับ6ใช่ไหมคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่นะคะสำหรับทางของแอดวันชัยซึ่งเป็นแนวทาง10หน่วยล่างนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของเฮงเฮงโชคลาภนะคะ เจ้านี้นะคะ มีใครตามอยู่ไหม ให้มาเป็นแนวทางบนนะคะ ก็บอกว่าบนเด่นมากอยู่ที่9นะคะ แล้วก็ให้เด่น2ตัวคือ95กับ96นะคะ ชุด2ตัวกันหรือว่ารองนะคะ92กับ93นะคะก็บอกว่า งวดนี้รางวัลที่1หรือว่าแนวทางบนเนี่ยดับ0นะคะ0หรือว่าไม่น่าออกคือ0นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะ เป็นยังไงจะผ่านหรือว่าจะยังไงนะคะสำหรับแนวทางของเฮงเฮงโชคลาภจากเยาวราชนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของหวยรัฐ VIP นะคะ เจ้านี้นะคะ ให้มาแนวทางบนเด่นที่3นะคะ แล้วก็ให้3ตัว2ตัวมานะคะ ก็จะมี531 533 835 31 33 แล้วก็35นะคะ ส่วนในทางล่างนะคะ เด่นอยู่ที่6นะคะ ให้2ตัวมาคือ65 68 แล้วก็69เนาะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะหวยรัฐ VIP เนาะ เรามาต่อกันที่เจ้านี้เลยนะคะ ให้มาเป็นแนวทาง เด่นหลัก10ล่างก็จะมี1 2 3 4นะคะ เด่นหน่วยล่าง5กับ6เนาะจับ2ตัวนะคะ ก็จะมี1 5 2 5 3 5 4 5 1 6 2 6 3 6 แล้วก็4 6นะคะสำหรับแนวทางของเจ้านี้นะคะล่างตรงๆนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขดับนะคะ เลขดับในคลิปนี้จะมีอยู่หลายเจ้าอยู่นะคะเริ่มกันที่แนวทางเลขดับของคุณปิมมี่นะคะ เจ้านี้นะคะฉบับนี้เป็นแนวทางเลขหลัก10ล่างนะคะสำหรับงวดที่แล้วดับ10ล่าง0ผ่านไหมผ่านนะคะสำหรับงวดนี้ดับ10ล่าง1เนาะให้มานะคะว่าจะผ่านหรือไม่นะคะ ต่อมาค่ะฉบับดับหน่วยล่างคุณปิมมี่นะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะดับหน่วยล่าง9ผ่านนะคะสำหรับงวดนี้ก็ให้ดับหน่วยล่าง4เนาะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะผ่านอีกหรือไม่เอ้าในคลิปนี้มีฉบับเดียวนะสำหรับแนวทางเลขดับนะคะ แนวทางของ คุณพิมมี่นะคะซึ่งมี2ฉบับใช่ไหมคะไม่ใช่ฉบับเดียวเนาะมี2ฉบับนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับหน่วยบนแล้วก็ดับหน่วยล่างนะคะงวดนี้จะเป็นยังไงเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่สำหรับแนวทางเลขดับของคุณพิมมี่นะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณนะคะแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้แอดที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันนะคะสามารถที่จะติชมกันได้นะคะเพราะว่าแอดเปิดนะคะเปิดแสดงความคิดเห็นนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบหรือว่าอยากให้แอดเนี่ยตามหาเจ้าไหนให้นะคะถ้าตามหาเจอนะคะแอดก็จะมาลงให้เนาะ สำหรับในคลิปนี้นะคะก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีมีลาภนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ